เออเป็น สี่พันห้าร้อย สวยใสว่ะท่านผู้ชมเออมันต้องแบบนี้ดีครับอุ้ยขึ้นมาเป็น สองหมื่นสามพัน โอ้มันแตกดีว่ะเป็น สองพัน แล้วท่านผู้ชมโอ้โหแตกแบบฮารุฮารามากท่านผู้ชมแตก
โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะ
สวัสดีครับพบกับ YouTube Channel ช่องของเฮียมังกรนะครับผมเราก็อยู่กันที่เกมค่าย PG Butterfly Blossom นะครับท่านผมท่านผู้ชมเออเราจะได้ซ้ำไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ <laughs> เอาว่ะดอกไม้มาลงท่านผู้ชมกลายเป็นดักแด้แล้วมากลายเป็นผีเสื้อเป็นผีเสื้อจะไปที่ตัวคูณคูณสิบแล้วท่านผู้ชมยังไหลต่อไหมไม่ได้ไหลท่านผู้ชมโอ้โหเฮียมาที่หนึ่งร้อยท่านผู้ชมเบ็ดละห้านะ free spin มารออยู่ว่ะตัวหนอนมาเป็นผีเสื้อเป็นดักแด้ท่านผู้ชมขึ้นมาเป็นคูณสิบยังไหลไหมขอให้ไหลขอให้ไหลโอ้โห free spin ท่านผู้ชมมาลงเนี่ยสำหรับเกมนะครับผม Butterfly Blossom นะมันจะเป็นนะครับผมมันจะเป็นเนี่ยมันจะเป็นรถด่วนก่อนแล้วจะเป็นดักแด้แล้วจะเป็นผีเสื้อท่านผู้ชมแล้วมันก็จะเพิ่มตัวคูณขึ้นไปนะเดี๋ยวดูกันก่อนนะว่าเฮียจะไปต่อได้ไหมเหลือห้ารอบ free spin อุ้ยตอนนี้มันแตกดีว่ะเฮียมาจัดเช้ามากเลยเฮียมาจัดตอนหกโมงเช้านะท่านผู้ชมเออไปไป free spin มาอื้อหือไปดีครับไปดีครับเพิ่มรอบ free spin ให้เราเป็นสิบรอบ free spin นะผมไปต่อดีครับไปต่อดีครับยี่สิบเจ็ดเหลือสิบรอบ free spin เหลือเก้ารอบ free spin มาดิมาดิไหลต่อดิเอาละคูณหกคูณเก้าคูณยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าเออมาถึงคูณยี่สิบห้าแล้วท่านผู้ชมสามเจ็ดทีนี้แหละขอตัวแตกขอตัวแตกไปเลยคูณยี่สิบห้าไปดิขอตัวแตกสวยๆหน่อยมาดิเอาผีเสื้อมาลงอีกเป็นคูณสามสิบเป็นสี่สิบห้าท่านผู้ชมขอตัวแตกโอ้โหตัวแตกไม่ลงแต่ตัวคูณไปก่อนตัวแตกท่านผู้ชมไปนะครับผมไปแล้วครับผม Butterfly Blossom นะมันก็ภาพมันก็อลังการนะครับเสียงมันก็ดีนะเสียงมันดีอยู่ภาพสวยภาพสวยเวลาแตกมันจะแตกอลังการมากเลยเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะลงให้เราไหมณช่วงเวลานี้นะครับเฮียก็จะลงแต่เกมแตกนะถ้าแตกดีเฮียก็จะลงนะถ้าเกิดแตกไม่ดีเฮียจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนนะสี่ร้อยสิบดอกอัญชันมาเอาเต็มแผงเลยท่านผู้ชมคูณหกไปดิเป็นเจ็ดสิบสองคูณเก้าไปดิมาอีกไหมคูณสี่สิบยืนพื้นอยู่ขอตัวแตกขอตัวแตกปึ้งตัวแตกไม่ลงไหวนิดเดียวไม่งั้นจะคูณสี่สิบนะท่านผู้ชมอีกนิดเดียวเท่านั้นไปนี่เหลือสามรอบ free spin อ้าวมันให้เราอีกแล้วเป็นห้ารอบ free spin ท่านผู้ชมมาที่ดักแด้มาดักแด้มาอีกแล้วท่านผู้ชมผีเสื้อมาลงปึ้งเป็นตัวคูณไปบินไปเป็นคูณสี่ห้าแล้วเหลือห้ารอบ free spin นะอย่างนี้สนุกไปไหมไปถึงคูณสี่ห้าเป็นห้าร้อยหกสิบสองโอ้โหแต่ก็ไหลที่ดอกเดียวท่านผู้ชมก็ยังถือว่าได้ลุ้นอยู่นะห้า ห้าร้อยแปดสิบเก้านะผมไปกันหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะอืมเอาดักแด้มาลงเต็มแผงเลยว่ะยังไหลต่อไหมไปต่ออีกที่คูณหกคูณเก้าไปดิยังไหลต่อคูณสิบห้าคูณหกสิบแล้วขอขอแตกแบบเมื่อกี้ขอแตกแบบเมื่อกี้โอ้โห แม่งหลอกดาวอ่ะคุณหลอกดาวเฉยเลยท่านผู้ชมคูณเยอะแต่ไม่แจกอ่ะอีกนิดเดียวคือไหลแล้วแบบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นนะโอ้โหไม่งั้นจะกลายเป็นคูณหกสิบแต่ก็คูณหกสิบยังยืนพื้นอยู่ท่านผู้ชม เหลือหนึ่งรอบรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายมาอีกไหม มาขอไหลไหลไปที่คูณหกยังไปต่ออีกไหม ไปต่อที่คูณเก้ายังไปต่ออีกไหม สิบเอ็ดยังไปต่ออีก คูณหกสิบห้าขอแตกอะไรก็ได้ขอแตกขึ้นมาก่อนปึ้งโอ้โห คูณเยอะแต่ไม่แตกว่ะ โอ้โหมันทำให้เราลุ้นท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนอ้าวหยุดไม่ทันไม่น่ารีบลงเลย free spin ท่านผู้ชมเฮียก็จะไล่ bet ขึ้นไปนะ ไม่ทันว่ะ ไม่ทันก็ไปดูกันเลยท่านผู้ชมยาวๆไปยาวๆขึ้นมาอีกเป็นคูณยี่สิบ ขอลุ้นขอลุ้น คือเราต้องดูนะครับผมเราต้องดูรถด่วนดักแด้ผีเสื้อลงมานะแล้วมันจะไปที่คูณตัวสุดท้ายนะผมมันจะบินเนี่ยเห็นป่ะมันบินมาแล้วเป็นคูณยี่สิบห้านะครับผมท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วสามร้อยสามสิบเจ็ดขึ้นมาอีกเป็นสามสิบยังไปต่อไหมสามร้อยสามสิบเจ็ดยังเหลือนิดนึงคูณสามสิบห้าท่านผู้ชมแปดสิบเจ็ดเหลือห้ารอบ free spin โอ้โหไปเลยยาวๆท่านผู้ชมรัวๆไปเลยรัวๆช่วงนี้แตกดีต้องรัวๆไปเลยนะเหลือสามรอบ free spin ยังไปต่ออีกไหม ไม่ได้ไปต่อนะไปอีกไหมไปอีกไหมคูณเก้า คูณสี่สิบแล้วขอปึ้งขอตัวแตกขอตัวแตกเออตัวแตกมาแล้วท่านผู้ชมโอ้โหแต่ว่ามันแตกน้อยจัดเลยว่ะ โอ้แตก สองจุดห้า อย่างนี้ โอ้โหท่านผู้ชม มันเบ็ดละห้าไงโอ้โหพูดละขึ้นว่ะ อืมเดี๋ยวเฮียอ่านเกมแป๊บหนึ่งนะ ไปท่านผู้ชมกระแทกหนักๆไปเลย อืมกระแทกหนักๆไปเลยขอวัดว่ะเบ็ดละสองร้อยโอ้โหกดเองไม่มาว่ะท่านผู้ชม กดเองไม่มาก็ตามสูตรเลยนะ auto ไปท่านผู้ชมสามสิบรอบ auto ตามสูตรไปเลยท่านผู้ชม โหลุ้นว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เก้าร้อย ยังไหลไหม กุหลาบมาลงควายมารอ เป็นผีเสื้อบินไปทีนี้แหละขอตัวไหลคูณสิบไปดิสวยๆเอาละคูณสิบ ห้าสิบคูณสิบเป็นห้าร้อยเอาอันชันมาลงอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสิบเป็นหนึ่งพันแปดร้อยมาอีกดีไหลอีกแล้วคูณสิบเป็นห้าร้อยแตกนอกไปเลยท่านผู้ชมสองร้อยคูณสิบเป็น สองพัน ยังไปต่ออีกไหมโอ้โห ดอกนี้สวยว่าขึ้นมาเป็น ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ อย่างน้อยแตกนอกก็ยังดีนะครับผมเราเอามาประมาณสองร้อยนะอันนี้ก็แตกไป หกพัน กว่าแล้วอะสวยใสสวยใสเลยท่านผู้ชม เหลือยี่สิบสี่รอบยังไปต่ออีกไหม เหลือยี่สิบสองรอบท่านผู้ชม ยังไปต่ออีกไหมสองร้อยหกสิบ ห้าร้อยยี่สิบ อื้อหือไม่ได้ไปต่อท่านผู้ชมสามร้อยสิบ เก้าร้อยสามสิบยังไปต่อที่อัญชันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามร้อยมาดิเออเป็น สี่พันห้าร้อย สวยใสว่ะท่านผู้ชมเออมันต้องแบบนี้ดีครับอุ้ยขึ้นมาเป็น สองหมื่นสามพัน โอ้มันแตกดีว่ะเป็น สองพัน แล้วท่านผู้ชมโอ้โหแตกแบบฮารุฮารามากท่านผู้ชมแตกแบบ สามหมื่น เออถ้าเกิดท่านใดชอบนะผมฝากกดไลค์กดติดตามถ้าเกิดท่านใดอยากแตกดีแบบนี้นะผมดูที่คอมเมนต์ที่เฮียมังกรปักหมุดได้เลยนะผมเออมาอยู่ในสังกัดของเฮียมังกรได้นะครับผม ขึ้นมาอีกเป็นหนึ่งหมื่นกว่ากว่าว่ะ โอ้โหเป็นสามหมื่นกว่านะท่านผู้ชม นานๆทีมันจะแตกแบบ คือมันอยู่ๆมันจะแตกมันก็แตกให้เฮียเลยแบบอย่างนี้มันนานๆทีนะมันไม่ได้แตกบ่อยๆท่านผู้ชมเฮียย้ำอีกทีนะครับหกโมงเช้านะหกโมงเช้าวันอังคารนะท่านท่านผู้ชม หนึ่งพันไป ขออัดหนักๆเด้เดินหน้าทั้งสามหมื่นเจ็ดแล้วขออัดหนักๆเด้ เอาอีกแล้วกดไม่มากดเองไม่มา เนี่ยใจจริงจิตใจจริงเฮียก็อยากกดอ้าว free spin มาลงมา bet ละพันท่านผู้ชมเอาละเอาละสนุกแหละท่านผู้ชม สนุกเลยท่านผู้ชมคูณสามมายังไหลต่ออีกไหม ยังไปต่อที่คูณหกอันชันมาไปต่อที่คูณเก้าท่านผู้ชมคูณสิบห้ากลายเป็นคูณยี่สิบขอสักห้าพันสี่ร้อยคูณมาดิคูณยี่สิบไปละโอ้โหเจ็ดพันท่านผู้ชมยังไหลต่ออีก เออคูณยี่สิบห้ายังไหลต่อไหมคูณเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โหดอกนี้ขึ้นมาอีกสามหมื่นเจ็ดว่ะโอ้โห อย่างนี้แตกดีท่านผู้ชมโอ้ โหให้มันแตกดีแบบนี้บ่อยๆทีเถอะ ขึ้นมาอีกสามรอบ free spin ท่านผู้ชม เออถ้าเกิดแตกแบบนี้นะผมอยู่กับเฮียมังกรเนี่ย ถอยได้ตลอดนะผมถอยได้ตลอดท่านผู้ชม ไปดูกันยาวๆดูกันยาวๆนะผม สามพันขึ้นมาอีกหนึ่งพันขึ้นมาอีกหกพันท่านผู้ชม โอ้โหขึ้นมาสามสิบคูณสามสิบเออสี่ร้อยห้าสิบไปดิสี่ร้อยห้าสิบ สี่พันคูณสามสิบไหมสามพันไปดิโอ้โหหนึ่งแสนแตกหนึ่งแสนว่าหนึ่งพันหกร้อยไปอีกห้าหมื่นหกพันโอ้โห อะไรวะเนี่ยเจ็ดหมื่นแปดขึ้นมาเป็นสองแสนเก้า สองแสนกว่าสามแสนว่ะโอ้โหนานๆที มันได้แตกสามแสนมันนานมากท่านผู้ชมโอ้โห ไปดิครับไปดิครับรออะไรเลยครับโอ้โหเป็นการที่แบบ คือมันแตกดีท่านผู้ชมมันรับประทานเฮียไปหลายหมื่นนะแต่เฮียมาเอาคืนว่ะสามแสนว่ะขอหนักๆจำชื่อเฮียมังกรไว้นะผมขอมันแตกดีๆแบบนี้ไปอีกนานๆยาวๆย้ำอีกทีนะผมหกโมงเช้าแตกสามแสนไปเลยว่ะเอามาสองร้อยนะผมท่านผู้ชม เนี่ยเห็นป่ะพอแตกสามแสนแล้วแล้วมันไม่ให้เราอีกแล้วท่านผู้ชมอย่างนี้จะรอเลยครับไม่ต้องมีความโลภแล้วท่านผู้ชมไปถอยดีครับรออะไรดีครับผมท่านใดอยากแตกดีนะผมดูที่คอมเมนต์ที่เฮียปักหมุดไว้นะครับผมเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้แตกสามแสนสวัสดีครับ